เอ้าเฮ้ย เฮ้ยขาติด
เฮ้ยพี่ฟิล์มรถไฟกำลังมาพี่ฟิล์มออกมาแล้วเฮ้ยพี่ฟิล์มรถไฟมาแล้วไม่ทันแล้ว
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ใช่ไหมใช่กันป่ะอืมมันน่าจะอย่างนั้นมากกว่าครับ
เฮ้ยพวกเรา
ว่าไง
เราซื้อกล้องมาใหม่อ่ะไปถ่ายรูปเล่นกันไหม
เฮ้ยกล้องฟิล์มเหรอเฮ้ยเจ๋งดีเจ๋งดีเฮ้ยน่าสนใจแล้วว่าแต่เตอร์จะไปถ่ายที่ไหนอ่ะ
เรายังไม่รู้เลยอ่ะจะถ่ายที่ไหนดีอ่ะ
อืม
เฮ้ยเราอะไปถ่ายแถวทางรถไฟไหมแบบเท่ๆดีอะไรเงี้ย
เออเจ๋งดีเจ๋งดีเจ๋งดีไอเดียดีนะ
น่าสนใจเนี่ย
งั้นพวกเราไปกันไหมไปไหมไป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 แสงร้องได้นะ ไป โอเคเพื่อนถึงแล้วนี่แหละมาถ่ายรูปที่นี่แหละ มุมไหนดีเพื่อน
ๆนั่นสิ
สวยทุกมุมเลยอ่ะอืมเอาไงดี
มุมนี้ก็ได้นะเนี่ย
ก็ได้นะก็ได้นะก็ได้ไปถ่ายรูปกันดีกว่าไป
มาเพื่อนๆเดี๋ยวเราถ่ายให้พร้อมนะ
ได้มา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 
แอคนิดนึงหนึ่งสอง
โอเคโอเค
พี่เฟียงงั้นเรามาถ่ายรูปคู่กันไหม
เอาดีโฟกัส
พี่เตอร์ถ่ายให้โฟกัสหน่อย
มามามา หนึ่งสอง
เฮ้ยเตอร์เราขอมึงดิ
ได้ได้ได้
ขอมุมนี้นะ
ได้ได้ยืนเลยยืนเลย
ขอเท่ๆนะ
ได้เลย
จัดไป
หนึ่งสอง
เออเฮ้ยเตอร์ถ่ายไหมเตอร์ไม่มีรูปเลย
อ่าได้ได้
เราถ่ายให้เราถ่ายให้เอามุมไหนมุมไหนเลือกได้
มุมเดียวอะ
เอาได้ได้ได้มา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  เอานะ โอเคหนึ่งสอง โอเค ไปไปเฮ้ยใครถ่ายไหมเฮ้ยภู
มามาผู้ผู้ขอขอ
เอาได้ได้
ได้ได้มามา
คนละฝั่งคนต้องได้มุมนี้แหละ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเฮ้ย
หล่อที่
เปลี่ยนมุมไหม ไปมุมนู้นไหม
มุมไหนดีอะ
เปลี่ยนมุมอะหามุมดีกว่า
เปลี่ยนมั่ง
มุมนี้ พอละไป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 
ไป
เนี่ยเรามุมนี้ไหมดูเซอร์เซอร์ดิ
อ้าวเฮ้ยเพื่อนๆเดี๋ยวเดินไปหามุมก่อนเลยนะ เดี๋ยวเรามาช่วยรองเท้าก่อนอ่ะ
โอเคเพื่อนโอเค
เออ โอเคไปไหนแล้วเนี่ย
มามามาถ่ายรูปกันผมนี้ยังสวยเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
มามามาถ่าย
มา หนึ่งสอง อืม
นี่
เฮ้ยถ่ายถ่ายให้เราบ้างสิ
สวยจริง
ไม่ได้
รูปคู่หรือรูปเดียวอ่ะ
เอ้ย
รูปเดียวของเรา
รูปเดียวเถอะ
มามามา หนึ่ง
โอ้โหหล่ออ่ะ
สองสาม
หล่อเกิน
อืมอยากจะถ่ายบัตรประชาชน
โห เอ้ย อะไรเนี่ย เอ้าเฮ้ย เฮ้ยขาติด ไอ้ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย เฮ้ย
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 ฟิล์ม
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
เป็นไรเพื่อน
ขาติด
ขาติด ขาติดเหรอ
เฮ้ยพี่ฟิล์มรถไฟกำลังมาพี่ฟิล์มออกมาแล้ว
เฮ้ยรถไฟกำลังมา เฮ้ย เฮ้ยพยายามออกอยู่แต่ออกไม่ได้ ไงทีเนี้ย
เฮ้ยพี่ฟิล์มรถไฟมาแล้วไม่ทันแล้ว เอ้า พี่ฟิล์มหายไปไหนอะ
เอาหายไปจริงด้วย
เอ้า
โอ้ยเราอยู่นี่ โอ้ย โอ้ย
นี่พี่ฟิล์ม เป็นอะไรมากไหมอะ
โอ้ยดีนะเมื่อกี้เราถอดรองเท้าทันนะ
โอ้โห
โอ้เกือบไปแล้วเป็นไรไหมเนี่ยมันอะไรหลังกระแทกนิดหน่อย
ต่อไม้พังเลยอ่ะ เอาไม่ใช่เรา
เกือบไปแล้ว ดีแล้วเราถอดรองเท้าทันอะ
โหฟิล์มนายโชคดีมากเลยนะเนี่ยเราคิดว่านายโดนรถไฟคาบไปกินแล้ว
โอ้
คิดเหมือนกัน
เราว่าที่รางรถไฟอ่ะเราไม่ควรมาวิ่งเล่นกันแล้วล่ะ
อืม
อืม
ใช่ใช่ใช่ข้างหลังฟิล์มก็ระวังตัวหน่อยนะ
ได้ทีหลังเราจะไม่มาวิ่งเล่นแล้วอ่ะ
โอเคแล้วพี่ฟิล์มเจ็บมากไหมเนี่ย
อืม ไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่ากลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ลุกไหวไหมพี่ฟิล์ม
ไหวไหมเนี่ย ไหวอยู่ไหวอยู่โอ้ปวดหลังนิดนึงเก็บรองเท้าก่อน ไปไปไป
ฟิล์มระวัง
ไปกันเนี่ย
โอ้ดีไม่ดีดี